ต้นหญ้ากำลังจะเกิด นะครับ สวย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 กำลังจะขึ้นนะครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกๆท่านนะครับ สวัสดีกับ ช่องโมเมนะครับ สวัสดีนะครับ ก็ วันนี้นะครับก็ จะมาเพิ่มเติม ต่อเติม ปลูกหญ้านะครับ ก็เหลือครึ่งหนึ่ง นี่นะครับ เหลือครึ่งหนึ่ง พอดีจุดนี้บริเวณนี้นะครับ ต่อ นะครับเริ่มแก่นะครับก็ดูแล้วก็เลย อายุการใช้งานก็เลยน่าจะเริ่มแก่นะครับก็เลยมีการ ได้ตัดสินใจทำการ นะครับไถใหม่นะครับไถใหม่ปลูกใหม่นะครับ นะครับ จุดบริเวณนี้นะครับ ไถใหม่ จะได้ สวยๆใหม่ๆนะครับเหมือน นี่ นะครับเหมือนแบบนี้นะครับนี่ นะครับ อีกอย่างที่ควานเขียวจะปลูกใหม่เพราะว่านะครับ บริเวณจุดนี้มันถ้าว่า เอาไว้ นะครับถามว่าได้ไหม ก็ยังพอได้นะครับ แต่ คุณภาพนะครับมัน นะครับจากที่จะ 90% หรือ 100% อย่างเงี้ยมันเหลือแค่ประมาณ คุณภาพนะครับ ประมาณแค่ 60% นะครับ ประมาณแค่ 6% นะครับถามว่าไว้ได้ไหมก็ไว้ได้นะครับแต่ นะครับพอดีควานเขียวมีพันหญ้านะครับต้นหญ้านะครับก็เลย ตัดสินใจนะครับปลูกใหม่นะครับ ปลูกใหม่นะครับนี่ ปลูกใหม่ เพราะว่าตัวเองมี พันหญ้านะครับ ก็มีแต่จะลงทุน ในการไถ แล้วก็ นะครับ จ้างคนงานนะครับเพราะว่าลำพังควานเขียวคนเดียว ถามว่าทำได้ไหมทำได้นะครับแต่ มันก็จะใช้เวลาหน่อยนะครับในการทำนะครับ ใช้เวลาหน่อย นะครับ ตอนนี้ก็มี เอา ต้นหญ้า พันหญ้า มากองไว้ก่อนครับมาไว้ก่อน เดี๋ยว น่าจะวัน ถึง2 วันครับรอ ให้รถมายกล่อง มาไถยกล่องให้นะครับ นี่ ก็จะได้ปลูกใหม่นะครับ นะครับ พันหญ้านะครับพันตัวเองครับพันหญ้าตัวเองนะครับ นี่ พันหญ้าตัวเอง นะครับ นะ เป็นพันธุ์หญ้าของตัวเองนะครับถ้าเราซื้อมันก็ ถ้าเราลงทุนนะครับโอ้โหเยอะนะครับซื้อพันธุ์หญ้าใหม่ แต่นี่พอดีมี พันธุ์หญ้าตัวเองครับมันก็เลยลดค่าใช้จ่ายนะครับ ขอบคุณคุณแม่ฉลวยนะครับสันลำมากๆครับ ขอบคุณ นะครับก่อนหน้านี้ท่านก็ได้สนับสนุนนะครับให้ คะแนนนะครับ ให้คะแนนนะครับ ตอนที่ควานเขียวนะครับให้ นะครับคนงานนะครับหรือ น้องๆพี่ๆครับช่วยควานเขียวในการตัดพันหญ้าไว้นะครับตัด ต้นหญ้าไว้นะครับคุณแม่ฉลวย นะครับพอดีท่าน ได้ โทรมาพอดีครับพอดีควานเขียวก็กำลังทำงานนะครับตัดพันหญ้าท่านก็ได้ สนับสนุนคะแนนมานะครับขอบพระคุณคุณแม่ฉลวยนะครับ ช่วย สนับสนุนนะครับ การ ปลูกหญ้านะครับ 1,500 คะแนนนะครับ 1,500 คะแนน ขอบพระคุณมากๆคุณแม่ฉลวยนะครับ ควานเขียวก็ ลดค่าใช้จ่ายอีกนะครับที่มีผู้ใหญ่ใจดีให้ความรักความ เมตตานะครับใน สนับสนุนมานะครับคะแนนนะครับขอบพระคุณมากๆครับคุณแม่ฉลวยสันลำนะครับ ก่อนหน้านี้ท่านก็ได้ให้500นะครับแต่ วันนั้น ท่านก็ให้อีก 1,100 นะครับ คุณแม่ฉลวยนะครับ ก็แบ่งเบา ได้เยอะมากครับช่วยได้เยอะมากเลยนะคุณแม่นะครับขอบพระคุณมากๆนะครับ ลำพังควานเขียวคนเดียวนะครับพังควานเขียวคนเดียวถามว่าทำได้ไหมทำได้ครับแต่มันก็จะนะครับใช้เวลานานหน่อยนะครับแล้วก็ หนักนะครับ หนักครับแต่ถ้าเรา จ้างคนนะครับ แบบนี้นะครับมันก็จะทำให้เราลดแรงแล้วก็ลดเวลาด้วยนะครับ ในการทำงานนะครับ ขอบพระคุณนะครับ ผลงานนะครับก่อนหน้านี้ครับที่มาปลูกนะครับน่าจะประมาณ ได้2 อาทิตย์ได้นะครับ ประมาณอาทิตย์หรือ2 อาทิตย์ได้นะครับดูครับผลงาน กำลังขึ้น นะครับ สวยงามมากนะครับ กำลังขึ้นนะครับ น่าจะได้อาทิตย์กว่าๆแล้วครับนี่ยังไม่ถึง2 อาทิตย์นะครับ นี่ครับ บริเวณจุดนี้นะครับ ที่ปลูกนะครับ ใช้จำนวนพันธุ์หญ้าครับ 4 คันรถนะครับนี่ เต็มนี้ครับ 4 คันรถ แต่ถ้าจุดนี้อย่างน้อยๆน่าจะ 3 นะครับ 3 คันรถได้นะครับนี่ ก็ทำเพื่อตัวเองครับ ทำเพื่อนะครับ น้องโมเมนะครับ มากนะครับ ทุกๆท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมเข้านะครับ ด้วยความรักความเมตตานะครับ แล้วก็ให้การติดตามนะครับ ขอบคุณทุกๆท่านนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ขอบพระคุณนะครับ สวัสดีครับ